ปาดปลาเห็ดพี่น้องปานมาเอาบุญบังไฟ มีหอดขนมมาขายบานนี้เท่าไหร่
โอ้ยแสบอยู่เด้
แซ่บจ้า
แม่นบ่แม่นเมื่อยซื่อๆบ่
เขาเจ้าเหมือนแล้ว มันคือเขาเจ้า
ซื้อหลายปานใด
100
โอ้กวดไปก็ได้อยู่พี่น้องล่ะ
นี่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  นี่นี่นี่100คนว่าคนสิเอาไปปน
ยาย
จ้า
อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
อายุได้80
80 ปีแล้วพวกนี้โอ้ห่อละ100
81
อืม
นั่นเลย
พุ่นนะ
เข้ามาป้าดบุญบังไฟกับบ่ทอ พี่น้องเอ้ยสมันหลายค่ะแต่พวกนี้ โอ
แต่ไรค่ะ
้
งามค่ะ
ตาดีเนาะ
บ่ใหญ่ว่าไปปุ่นน้อย
มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
มันสิเป็นปราสาทปลากรุงที่
มาปลาทางพี่ได้บัดนี้มา
เฮาเลี้ยวขวาไปปลาใหญ่ๆจำได้บ่ดงใหญ่
ไกลพี่น้อง ไกลไปหนา
ป่ามัน
แม่นบ่ล่ะเขาคือหาอยู่แถวนี้แต่เก้าเฮ็ดเพราะว่าจะได้อยู่
ทีมงานเก่าเฮาล่ะพี่น้อง
ใหญ่ว่ามันสิหาอยู่ทั่วที่
พุ่น รถจอดเต็มอยู่
โอ้แต่ว่ากันคนหลายๆก็บ่ค่อยสิหลาย แต่ข่อยถามเนี่ยว่าคนมันสิหลายบ่
พุ่นคนเต็มอยู่เด้พุ่น
คิดการสาย
นั่งข้างหลังก็มีพี่น้อง เมื่อนี้มาเดินทางไกล
โอ้ไฟไหม้หมดตึงว่า
โอ้ยแม่รถเข้าขี่ไปแถวต้นเหลี่ยมแห่งใหม่เบิดเลยซ้ายมือไป
เนี่ยปลา ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
มันต้องเกิดทางไฟใหม่แม่นบ่
เออ
ไหม้มาได้หนูพูดเพิ่นงัดเอาอยู่
เลยไป
ไม่ปล่อยลงนี่ล่ะมันสิไปหาหม้องเดียวบ่ได้
เอากระจอด
เอามองเฮามาเที่ยวก่อนแต่นี่ศาลานี่แม่นบ่
แล้วกระท่อมนั่นล่ะเขากินข้าวซะก่อนเถอะเว้ย บ่ไหวเด้อ
อย่าบอกว่ารถบักสมพร
คือ
สมพรใด
มันพ่อนี่แต่ เฮ้ยเบิดเมี่ยงบักออกนี่
เอา
รถบักคุมพรนั่นน่ะนั่นมันนอนอยู่นั่นแม่นบ่บ่แม่น
ไป
บ่แม่นบักคุมพรเอิ้นปลุกเราไม่กินข้าวโลด
อยากใจเราบ่จะไว้ใจจังได๋
นี่เป็นเพียงน้อง
กราบบ่สิ
โอ้ตายตาย
พี่น้องบ้านเมืองเบิ่ง
ตายข่อยว่าสิจอดข่อยละสิได้เปลี่ยนใจเลยแบบนี้
เบิ่งเนี่ย เบิ่งแหน่
ตาย
คนมาเก็บเห็ดเด้นี่พี่น้อง
แล้วเฮ็ดใจสิมาเกิดฝนตกเมื่อวานนี่
โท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 
สิบ่ได้ถอนสมอซะบ่
คือหลายคักเดี๋ยวเบิ่งแหน่แต่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นปีหนึ่ง
ดีนะที่เฮาไปบ้านไว้ ก่อน
โอ้โท
ฮะ
ดีนะที่เฮาไปบ้านไว้ก่อน
โท เออ คือหลายคักแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเทิงมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างใน
แต่ แม่นอยู่
แม่หาเลาะเบิ่งมันก็คักโลด
อย่าบอกว่าฮอดกันในเองหลายก็เก่าอีกโศกอย่างนี้
ว่าแม่นบุญบังว่าแม่นมาเอาบุญบังไฟพี่น้องจะมาหลายคักแต่เบิ่งเนี่ย นี่มองเขากินข้าวเที่ยว
โอ้ย
แม่นจ้า
ก่อน
ประวัติศาสตร์ที่ข่อยเคยมาเห็นแบบว่าคนหลาย
เนาะ เกิดมาเขาตะสิเคยพอว่าป้า
โอ้ตาย
พวกมาขายของก็สิขายดีเป็นหยังล่ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเขาเจ้าใดบ่บุนี่เนาะ
ขายไอติมก็ขายพุ่น จอดหามึงเบียงเขาเจ้าได้บ่
ถามแล้วหลังถามแล้ว
เอาคือพ่อใหญ่สามเถอะ
โอ้ข้างหน้ากับว่าข้างหน้าก็เท่าสิไปจอดสุดพุ่นละเนาะเฮาเนาะ
จ้าพุ่นอยู่ในป่าพุ่น
ไปไหมสุด
มันสิ
จะโง่โค้งดอกตาวขึ้น
อยู่จังใดล่ะเห็ดมันจังสิ
มันไม่ใช่นั่นเสานั่นจี้หมู
เออ
ข่อยละโศกแท้วะ
มันสิหลบอยู่จังใดทราบว่ามัน
บ้านเฮาเด้นี่
หนีบ่เป็นเนาะ
นี่ก็บ้านเฮาเด้นี่ซึ่งนั่นห้องกิ๊กกิ๊กใส่อยู่ทั้งหลัง
ใส่ บ่
ข่อยละโศกวะ
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องสมันหลายเขาแต่พี่น้อง
ข่อยเห็นคนแล้วข่อยเห็นว่ามันหยังจังบ่พากันไปเอาบุญบั้งไฟ
โธ่โธ่โธ่
หยังคือพากัน
หลายก็เขา
คนหลายครับ
มาเก็บเห็ด
แม่บักนอดตัวเลี้ยวขวาบ่เลี้ยวไปทางขวาเบิ่งหลายก็เขาจักหน่อย
ข่อยว่าสิไปหั่นล่ะเดี๋ยวนี้แม่นว่าเนาะสิไปหั่นใส่มูนบ่
เบิ่งแน่ รถมาขายฮอดรถขายของเต็มอยู่มึงแน่พี่น้อง
เนาะสิไปใส่มูนบ่เชื่อโลดเมียมัน
เบิ่งแน่ ว่าสิเป็นประมาณนั้นบ่เฮาเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้โธ่สิโธ่
บ่ได้ใส่
บ่เคยเห็นดอกพี่น้องสิหลายปานนี้มึงเนี่ย
ยายน้อง
มึงเนี่ยมึงเนี่ย ข้าวต้มขนมก็จะเอามาขายอันนี้อีหยังบ่นี่
เอาอยู่บ่นี่
อีหยังล่ะนี่
หวานนี่นี่
ขนมหวานก็เฮา
หวานเอออันนี้เดี๋ยวจะเอาอยู่ว่ะไอ้ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
ขนม เอาอันนี้คือ
มันจะสูนให้ข่อยแล้ว
มันลบเฮา
ใจอ่อนละบาด
เฮ็ดเป็นถาดไว้นั่น
ปาดปลาเห็ดพี่น้องปานมาเอาบุญบังไฟ มีหอดขนมมาขายบานนี้ นี่
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างบริการถึงที่บริการถึงป่าเห็ดเลยค่ะ
เออข่อยลืม
อันใด ปาดพี่น้อง
นั่นแม่เพิ่นขายอยู่หันอยู่ไปเฮาไปซื้อ
ข้าวต้มขนมมีบริการ
อันว่าหันเราเมียรถ
โอ้มันดอกเนาะ
บ่แม่นเห็นพี่กว้างนะเขาเจ้าขายอยู่หันเป็นถาดเป็นถาดอยู่น่ะ
เอาเฮ็ดได้สิพ่อจัก
พี่
เออ
พระเจ้านั่งเอาเป็นโฮมเลยอยู่หันบ้าน
ดอกไงบ่
ยายนั่นเขาเจ้านั่งขายอยู่หันเป็นถาดเลย
เอากินซะก่อนเฮา
กินหยัง
เจ้าหาละ
กินข้าวโป
เจ้าหาอะไรลง
เออ
อันละ
หาทางนี้บ่เฮาหาทางนี้เนาะ
เออเพราะว่า กะสิปล่อยลงใดก็จักสิปล่อยลงใด
กินของหวานบ่
เจ้าทีละพวกเจ้าก็หาลงไปเลยเด้อหาแล้วสาย
จักสิปล่อยลงใส่อีกแล้วเนาะ
แก้วเท่าไหร่
แก้วละ20
โอ้ยแสบอยู่เด้
แซ่บจ้า
แม่นบ่แม่นเมื่อยซื่อๆบ่ล่ะ
บ่แซ่บอีหลีจ้า
มาโดนแล้วบอกคือได้หลายแท้
ใส่บ่เป็นของข่อยเด้ข่อยมายืนเป่ากระต่ายเฮ็ดเพิ่นเด้นี่
ที่ ของไผ่คือได้หลายใช้กันในเจ้าได้บ่
บ่เฮาก็มาแน่มีแต่ลูกมัน
เนาะ ก็มันก็สิบ่เห็นคนหลายหลายคนหลายคักหลายแน่พี่น้อง อ่ะ อันหลายอย่าเอาอย่าใส่น้ำแข็งหลายเด้อเอาใส่หน่อยๆสิเฮ็ดเป็นกินเป็นของหวานกินแหม
ซื้อแน่เด้อจักแก้วไม่ใช่สวยกินบ่
เอาใส่กะทิ จ้ะ
เอาสองแก้ว
อ่ะให้เพิ่นก่อนก็ได้
แบ่งร้อยแม่นบ่
มัน
ปื๊ดคนแม่พี่น้องมึงเนี่ย มาเนี่ยก่อนสิเข้าป่าเห็ดกะ
ความเราพูดน่ะ
ความตาเห็ดเข้าเจ้าแล้ว
หวานคักบอล
แก้วละ20 บาทเป็นมาขายอยู่กลาง
หวานอยู่จ้า
อย่าเฮ็ดให้ข่อยหวานคัก
ป่าเห็ด
เออ
หลาย
อันนั้นขายลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นหนึ่ง
แล้ว
โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ออ่อนซ่อนคนหลายครับ
ให้เงินละเด้อจ้า
โอ้
ต้องเจ้าเหรียญนั่นไหมปะ
แม่น
อ่ะ บ้านใดบ่อ่ะเขาตามคิว
ต้องเจ้าสองบ่
อุ้ยคนจังใดสมาหลายกระดอกกระเดียแต่พี่น้อง
หนูบ่ได้อยู่ร้านนั้นเด้อ
บ่ ง่ายไปใส่บ่
คุณรู้ไปอยู่ปั๊มน้ำมันพีที
บ่
เออเพิ่นบอกให้ไปอยู่หั่น
โอ้ยทางนี้ก็ขายดี แย่งกันเลยบานนี้
บ่เมียได้ทางจะไปญาติน้ำเขาตัว
บ่ ไงเด้ บ่ได้ยากดอกแนวกินหลายนี่เอาไม่ใช่พ่วงไว้รถ
ลาดแล้วบอกคุณยายจ้าลาดให้หนูแน่
ลาดแล้วค่ะ
จ้า
ไปทางใดละเฮาต่อหน้าบ่
เดี๋ยว ยายหลีบ้านใดอยู่
จอดรถไว้นี่ค่อยไปก็ได้
มาโดนไปผู้ขาย เอาแบบบ่เอาน้ำแข็งหลายเด้อ
ผู้ขายขายข้าวเดียวดิ
เอาหวานเย็นโอ้พระเจ้าบ้านได้บ่เอาก่อนเลยจ้า บ่ได้ฟ้าวดอก โอ้ยมันก็ดีเป็นหยังแหละ
หวานก็อยู่นี่ลูกชิ้นอยู่นี่น้ำปั้นน้ำโอเลี้ยงอยู่นี่ไอศกรีมก็อยู่นี่
ได้แรงขายพอดี เกิน พ้นที่
ม่วนค่ะม่วนก็เอาบุญบั้งไฟ
บ่เป็นตาย้านจักเม็ดเด้อมา
ซ้ำว่ามาเอาบุญบังไฟที่แรกย่านว่าสันว่าโอ้ย
กี่ได้ยาย มันคือตะกี้ได้ยาย
ก็เขาคือไปเป็นตะย่านแต่ป่าว่าสันบ่แม่นตัวนี้เนาะม่วนเฉย คนหลายแล้ว
ตอน408เหรอ
408จังใดสองแก้ว
ก็ 406
เขาย่านเจ้าลุกนี่ล่ะ
เพิ่นขายจนเมื่อยจังหน่อยเพิ่นกันเมื่อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก็ไปแล้วจ้าเดี๋ยวก็กลับแล้วจ้า
ยังบ่ทันได้อยู่
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
จ้าไปเลยไปเลยจ้า โอ้พวงเงินเอากระตาลงให้น้ำเนี่ย
กระตานี่เพิ่นเบาบ่นี่ฮือเรื่องใด
เอาลืมกับตาสิ
บ่ โอ้เจ้าสร้างว่าข่อยสิมาหยังคันข่อยบ่เก็บข่อย
เอาไอ้นางนั่นไปใส่ปะ
เอากระตาลงพวงไผก่อน
เจ้าเส้น
แม่เขาเจ้ามาขายอยู่ป่าเห็ดพี่น้อง ขายข้าวต้มขนมก้อนสิเขาป่าเห็ดเฮากะ กองทัพเดินด้วยท้องเฮากะกินซะก่อนพี่น้อง มาน้ำทีมงานเก่านี่แหละพี่น้องมา เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ได้พ่อได้ปนพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต่ว่ามือนี่คนหลายหลาย เห็นนั่น เห็นมันได้เนาะเห็นคนเอาเมื่อบานมือนี่พากันมาอุ้ยหลายครับพี่น้อง ว่าเป็นบุญบังไฟพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย มีหอดอันขาย เดี๋ยวถ้าบ่ได้ก็สิซื้อเอาละพี่น้องเอ้ย เต็มเฉพาะรถปิกอัพนี่ว่ามันเป็น50-60คันพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์อีกเป็นร้อยๆอุ้ยหลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง อ่ะ กินสักก่อนเฮา กินเอากำลังทุกก่อน ซุ่มเขาเจ้าออกไปแล้วก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่เนาะ โชเฟอร์เฮาเอารถไปจอดใส่ นี่ก็มีผู้ชายก็มีพี่น้อง
ถนนดำมันยาวไปในบ้านมันเนาะ
ได้บ่น้อ ใส่กันนะขอเบิ่งเนี่ย
ทั้งได้ทั้งซื้อ
มาโดนหรอบ่
มาแต่
ซื้ออยู่ใสเขาเจ้าขายอยู่ไส
ซื้อก็เจ้าขายก็เจ้าเหมือนแล้ว ซื้อก็เจ้า
ซื้อหลายปานใด
100
โอ้อันนี้เจ้าของเก็บเอง
จ้า มันบ่มีดอกไงได้ดอกน้อย
อันพวกเขาเจ้ามาเก็บน้ำกันบอกเขาเจ้าขาย
บ่บ้านเขาเจ้าเขาเจ้ามาเขาเจ้าได้บักหลายซื้อเขาเจ้าไว้เขาเจ้า
แตกป่าอยู่พี่น้องเนี่ย แสดงว่ามันออกคักได้ตุนมึงเนี่ย มูนอุ่ยปุ้ยเลยเนาะ เอาบักพริกมาหว่านนี่เกิดเลยพี่น้อง ปานซาวหน้า แสดงว่าเกิดหลายครับพี่น้องหม่องนี้ แสดงว่าออกหลาย เขาเจ้าสิบ่ด่าบ่ เอาเจ้าบ่ได้เอาของหวานบ่
บ่
ลูกชิ้นบ่
จ้า
อันนี้บอกบ่ให้เพิ่นเอาน้ำแข็งมา บาดนี้หวานหวาน ได้บ่น้อ
ปวดไป
ใส่ผลงานอยู่ใส่น้อ
ผลงาน
โอ้ ผลงานสองคน
จ้า
มาโดนแล้วบ่ บ่ทันได้จักดอกอยู่ ฮอตมา
มาบางใดเนี่ย จ้า
ฮอตมาฮอด
ซื้อตืมเซยอยู่
อยู่ไสละหม่องเขาเจ้าขาย
เบิดแล้ว เขาเจ้าเบิดแล้ว
บ่ หนูเห็นอยู่บางหันยังอยู่ในไงหลี
ยังอยู่บ่
จ้า
ทุ่งละ 100
เวลาทุ่งละ 100
เออ นั่นล่ะ
บ่เห็น
โอ้ย พวกเนี่ยหลีนั่งหน้าก็จะบ่เห็นอยู่
บ่เห็น
เจ้าขี่รถหยังมา มอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่
รถใหญ่จ้ะ
โอ้ คนละคนสิ แต่ว่ามันคือเก่านั่นล่ะ คือผู้เสียหรือเสีย
ปวดไปเลยบ่เนี่ยหลี
จังหวะพุ่น ขวดแล้วก็พ่อเลยบ่ พอได้มองได้มองเหมาะขวดเลยพะนะพี่น้อง เอากับข้ากินอยู่ไป คือบ่น้อมือนี่พี่น้องคนหลาย ถามมาเฮ็ดออกบ่มันก็ออกอยู่แต่มันคนหลายพี่น้อง เดี๋ยวผมจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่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 
โอ้ขวดไปก็ได้อยู่พี่น้องล่ะ
นี่นี่นี่ หน่อยหนึ่งคนว่าคนสิเอาไปป่น
ยาย
จ้ะ
อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
อายุได้80 81
80 ปีแล้วพวกนี้เพิ่นมา
ไปอยู่บ้านใดก่อน
เก็บเบิ่งนี่ ยุดอันนี้ละจ้าอยู่ใกล้กันนี่ละมองแน่ละ
เอาไปไหมพี่น้องกันด้วยไม่
ใช่ละจ้า100คุณยาย
จ้า
นี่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 เขาห่อไว้นะ
อันนี้เพิ่นเก็บเองนี่
โอ้นี่ 100
โอ้
เออ บ่แม่นในถุงคุณบ่ลอย
นี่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 ค่ะนี่เก็บเอง
โอ้นี่เนี่ยนี่บ่ร้อยหนึ่ง
โอ้
จ้า
จ้า
นี่แหละ
ว้ายแม่นอีหลีบ่
เพราะว่าเขาอยากป่นมาสั่น ดอกน้อยๆเท่านั้น เพราะว่ามันเอาดอกง่ายเพิ่นนี่คือดอกง่าย
โอ้ มันบ่มีเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นฝากซื้อติ ว้ายพี่น้อง
โอ้ยท้องสุกแล้วว่าแล้วอยาก
เฮ็ดพอ
เดียวกัน เพราะว่าอะไร
ปีหนึ่งเฮาก็ได้กินเที่ยวหนึ่งเนาะ
กินนั่น
กอมัน
ไม้สัตว์ไม้หมอนเจ้าอยู่บ้านไหน
กินไม้สาดไปจังซั่นน่ะอยู่แถวนี้ล่ะจ้าอยู่ใกล้กันนี่จ้า
มันน้อยบ่ อี
เอ้า โอ้ยบ่แม่นว่ามันแม่นเคลียร์ออกมา
แม่น แม่นแม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เออ จ้าอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะก็หา ไปเรื่อยๆไปจังซี่ล่ะจ้า เก็บไปเรื่อยๆคือกันนี่ล่ะ
บ่มีเวียกเนาะเจ้าว่า
ก็
เดี๋ยวมาซั่นล่ะเนาะ
หาอยู่หากินเนาะกันซื้อก็จังซี่แหละบางแน่บ่งามคักเว้ย
เนาะ
เนาะ กันงามก็ไข่แน่
เงินร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ไป จ้า
ต้นนี่บ่เป็นเกียงนี่
ปนเอาไปปนมันจังแซ่บแจงมันบ่แซ่บดอก
เพิ่นบ่มีผู้ใด
ไปหาต่อพี่น้อง
แกงใส่ปลาติวหลายๆ
จ้า แต่ว่าสิหาทำเลจังหมองใดเนาะขวดจังสิพ่อ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง
เจ้าจะสิไปหาแต่คุณน่าเอ้ยพวกเต้าไปใส่ละ
ว่า เฮ็ดจังใดหั่น
แล้วบ่ได้ดอกค่ะ
ขวดไปโลดบ่
ไปขายของพัทยา
ฮะ เขาเจ้าว่าขวดไปโลดว่าซั่น
เขาบ่ได้ตัวเขาบ่ได้หาดิแต่คนเขาไปสิล่ะ เขาว่าบ้าบ่บอกเขา
คุณยายเพิ่นขวดไปเรื่อยๆไปนะ
บ่ได้เด้อ
ไปเฮาไปหา ตั้งนาพี่น้อง ป้าดทางนี้แห่งหลายครับพี่น้องเพิ่น เพิ่นได้หลายบ่
บ่ขายบ่
ได้หลายบ่
ฮะ
ขายคันซื้อ
จักบาทละซ้ำนี่
100
ป้า
โอ้ ห่อละ 100
พุ่นนะ มันบ่แม่นเก็บง่ายๆ
คันแม่คันดอกใหญ่คือสิ
โอ้ย พอแล้ว
มันเก็บยาก แม่นยอมรับว่าเก็บยากอีหลี
โอ้ย
แต่ว่าอันนายแต่มันดอกน้อยแล้วเฮ็ดจังใดจังสิกินได้
ป่น
บ่ จังใดจังสิกว่าสิได้กินได้แหม กว่าสิไปล้างออกฮอดมันสิ
เอาใส่อันนั่นล้างออกเอา
เฮ็ดจังใดยาย นี่ โอ้
นี่แหละ
ยาย คันมันใหญ่คือสิคักเนาะ แต่ว่ามันสิมีโอกาสได้ใหญ่บ่แล้ว
บ่
ใส่เกลือลงบ่
ยายมาแต่มื้อเช้าติ
มาแต่มื้อเช้านี่คุณ
คันได้ซ้ำนี่ก็ห่อไว้ ห่อไว้แต่ขายห่อละ 100 บ่
จ้า
อ๋อ ได้จักห่อเหรอหั่น
ได้สี่ห่อ
โอ้ ว่ามันธรรมดาตัวนี้ โอ้
ยายจนว่าพุ่นน่ะ
กินข้าวไปล่ะ
กินแล้ว ยายกินแล้ว
ไป โอ้ย ตอนแรกยังก็คิด โอ้ย เป็นตาย้านแต่เนาะ ป่าใหญ่ว่าซั่น ว่ามันบ่มีคนบัดเข้ามา ป๊าด บุญบั้งไฟก็บ่ทอ พี่น้องเอ้ย สมาหลายคักแต่พวกนี้ ถ้าอ่อนซ้อนเนาะ บ่ พวกขายของ โอ้ย มีเท่าใดก็ขายเบิด จังว่าสิหาจังใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ อยู่หม่องจังใด หมู่เจ้าสิย่างไปเรื่อยๆ บ่ได้เด้น้อม เพิ่นให้เคลียร์เด้ เคลียร์ไปเรื่อยๆ นั่น เขาเจ้าเก็บเอา เก็บเอาอยู่นี่
เจ้ามาใต้เอา เจ้าบ้านอยู่ใกล้เนาะ เจ้าได้
ใส่กันน่ะ เคลียร์ได้ป้อใหญ่ส่ำใดกันน่ะ
คือกันละยาย
ใส่กันน่ะ โอ้ ล่ะ
เขาเจ้ามาไต่เอา
โอ้ โอ้ อาวุธก็พิเศษต่างหากตัวนี้ โอ้ เพิ่นมืออาชีพอีหลีพี่น้อง ได้ส่ำนั่นบ่ หรือเอาห่อไว้แล้ว
เออ ห่อไว้ ห่อ
ห่อไว้ในกระเป๋าแล้วบ่
จ้ะ
โอ้ ได้จักหลายปานใดแล้ว
บ่ได้หลายดอกเนี่ย เพราะสำคัญนี่ล่ะ
บ่ขายตัว แต่กินก็บ่พออยู่ติ
บ่ได้กินอยู่ ก็มา ก็มาเพิ่นมื้อนี่
จะมีบางคนเพิ่นก็ขาย บางคนเพิ่นก็ ออกสอง
มาไต่แล้วสิเห็นอันใหญ่มัน
นี่เห็นบ่นี่ นี่เขาเจ้าเขี่ยพี่น้องแล้วนี่ พอเม็ดฝ้ายอีหลี
มีแต่ลูกกับหลานยายมันบ่ทันมี
โอ้ มีแต่ผู้สูงอายุตัวนี้เข้าป่า
จ้า จ้า แต่หลายคัก งามคัก
ตาดีเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
โอ้ย ยายบ่ทันนั่นดอก อายุยาย 75 ปี
อายุ 90 แล้วแต่นั่งเขี่ยเห็ดอยู่
อยู่ไส
พ่อยายไปพ่อยายก็ไปเขี่ยนำกันนั่นน่ะ เขี่ยนำลาวได้นำลาวนั่นน่ะ ลาวพาเขี่ยแล้วบ่
เรามาแต่เริ่มจะได้เป็นไงนี่
แต่อ่อนซ้อนสุขภาพเพิ่นเนาะ
เอ้ย แล้วน่ะนั่งเขี่ยดีคือหยังแล้วมาเห็ดบ่อึดตัวนี้แล้วว่า
เอา ใส่กันน่ะ
นั่นเดี๋ยวจะลูกมันคือกันแล้วนี่ก็ได้ นั่น
นี่เด้อจ้า ได้เลยเด้อ ไข่ใหญ่
เออ
เอา เจ้าได้ใส่หน่อย เนี่ย จังซั่นตัวคันดวงดีเนาะ
เออ คันมันน่ะมันก็โพตัว
ผู้เขาเจ้าหาเก่งเขาเจ้าก็ได้เนาะ เอา มันก็สิมีหม่องคนบ่เห็นอยู่ละไป เอาหาพี่น้อง เดี๋ยวหากันเด้อพี่น้อง